เพลงต่อไปก็ เป็นเพลงที่เขียนถึงชายหญิงคู่หนึ่ง ที่รักกันมากๆเล่าจะต่อให้ผมต้องเล่าอีกกี่ร้อยกี่พันครั้งผมก็รู้สึกดีทุกครั้งที่ได้เล่า story เพลง เป็นความรักระหว่างชายผู้ต่ำต้อยกับหญิงผู้สูงศักดิ์นะครับ ท่านรักกันมากๆต่อสู้กันเพื่อความรักพิสูจน์ทุกสิ่งอย่าง แต่ว่าท่านแพ้อุปทานนะครับ ท่านก็เลยตัดสินใจจบชีวิตของท่านลงไปทั้งคู่นะครับพร้อมๆกันโดยการใช้ผ้าขาวม้ามัดร่างของท่านแล้วก็ทิ้งตัวลงขอบสะพาน นัยยะคือเพื่อให้ท่านไม่ต้องแยกจากกันอีกแล้ว คือผมมาจินตนาการไปเองว่าเราลองนึกนึกตามผมนะ คนเรามัดติดกันแล้วก็ทิ้งตัวลงไปจากขอบสะพานเนี่ยพอเราตกลงไปในน้ำสัญชาตญาณมนุษย์ทุกคนมันต้องกระเสือกกระสนเอาตัวรอดอยู่แล้ว ท่านทุกคนจะต้องลืมตามาเห็นคนที่ท่านรักมากๆอยู่ในอาการที่ทุรนทุรายกำลังจะขาดใจตายลงไปต่อหน้า รู้สึกมากๆก็เลยนำมาเรียบเรียงเขียนเป็นเพลงนี้นะครับเพื่อส่งต่อให้เรื่องราวนี้ยังยังอยู่เล่าขานต่อไป ชื่อเพลงว่าโกดำสดุดีในความรักอันยิ่งใหญ่ของโกดำและครูกิ๋วแห่งสะพานรักสารสิน ถ้าหากความรักของเราที่มีชาตินี้อาจจะสุดดวงใจก็คงเป็นไปไม่ได้ขอให้เรามีกันและกันแสนนานเรื่อยไปอาจใจตายยังไงก็รักเพียงคุณแต่หากวันนี้นั้นจะเป็นวันสุดท้ายแต่ความรักของเราไม่จางร้างไป รักนิรันดร์ยังอยู่เล่าขานแสนนานเรื่อยไปอาจใจตายยังไงก็รักเพียงคุณ หรือไม่ควรจะอยู่ หรือไม่ ควรจะรัก ล้ำค่าเพียงลมปากมันจะจริงแค่ไหน หรือว่าเราต้องออกเดินทางไปไกลแสนไกลปล่อยร่างกายเพียงหน้าผา อากาศโอ้ใจหนอใจ เจ้า เอ๋ย วาสนาข้านี้กระไร จึงผูกความรัก ที่มีไว้ด้วยความตายปล่อยร่างกายเพียงหน้าผา อากาศ ถ้าหากความรักของเราที่มีชาตินี้อาจจะสุดดวงใจก็คงเป็นไปไม่ได้ขอให้เรา มีกันและกันแสนนานเรื่อยไปอาจใจตายยังไงก็รักเพียงคุณแต่หากวันนี้นั้นจะเป็นวันสุดท้ายแต่ความรักของเราไม่จางร้างไป รักนิรันดร์ยังอยู่เรา แสนนานเรื่อยไปอาจใจตายยังไงก็รักเพียงคุณ
อยากได้แต่ว่า มันน่าเล่นไม่ค่อย อยากเรา เขาเป็นคนทำให้แต่มันทำแบบ คือมันไม่มีอะไร โอ้ที่มา มาเล่นเกม
โอ้ใจหนอใจ เจ้า เอ๋ย วาสนาข้านี้กะไรข้าจึงผูกความรัก ที่มีไว้ด้วยความตายปล่อยร่างกายเป็นนภา อากาศ ถ้าหากความรักของเราที่มีชาตินี้อาจจะสุดดวงใจก็คงเป็นไปไม่ได้ขอให้เรา มีกันและกันแสนนานเรื่อยไปอาจใจตายยังไงก็รักเพียงคุณแต่หากวันนี้นั้นจะเป็นวันสุดท้ายแต่ความรักของเราไม่จางร้างไป รักนิรันดร์ยังอยู่เราข้าแสนนานเรื่อยไปอาจใจตายยังไงก็รักเพียงคุณแต่ถ้าหากความรักของเราที่ ชาตินี้อาจจะสุดดวงใจก็คงเป็นไปไม่ได้ขอให้เรามีกันและกันแสนนานเรื่อยไปอาจใจตายยังไงก็รักเพียงคุณแต่ถ้าหากวันนี้นั้นจะเป็นวันสุดท้ายแต่ความรักของเราไม่จางร้างไป รักนิรันดร์ยังอยู่เล่าขานแสนนานเรื่อยไปอาจใจตายยังไงก็รักเพียงคุณ
จำไม่ได้แล้ว สภาพไม่ออก ก็คงจะกอดนะ ก็คงจะกอดกัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับโกดำนะครับความรักของท่าน ตั้งใจจะเรียบเรียงเพลงนี้ไว้เพื่อ ให้มันยังอย่างน้อยก็ มันก็จะยัง คงอยู่ต่อไป ก็คือตอนนั้นผมคิดแค่ว่าแบบ ก็ตอนเด็กๆเราก็เคยมีความรักมาตอนนั้นก็เคยมีความเชื่อผิดๆว่าแบบรักจริงมันไม่มีแล้วในยุคนี้โลกนี้อะไร แต่อย่างน้อยพอได้อ่านบทความนี้ผมก็ยังรู้สึกว่าเอออย่างน้อยในช่วงชีวิตนี้ที่เกิดมาเนี่ย ก็ยังมีความรักที่แท้จริงเกิดขึ้นในโลกใบนี้ให้เราได้พอศึกษาได้จดจำอยู่ ท่านก็ได้ เสียไป ก็สดุดีแด่ความรักของท่าน